สวัสดีครับ วันนี้นะครับบอมจะมา พูดถึงความประทับใจนะครับ ก็คือวันนี้บอมประทับใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็คือไฟโตวี่นะครับไฟโตวี่ตัวนี้นะครับ ที่ทำให้บอมนะครับรูปร่างดีขึ้นมานะครับ จากปกตินะครับน้ำหนักบอม หกสิบ กิโลนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ ห้าสิบห้า กิโลนะครับ แต่บอมกินติดต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ ก็เห็นผลได้ชัดเจนมากนะครับ ส่วน จะบอกว่า บอมเป็นคนที่ขับถ่ายยากมากนะครับ ประมาณ สองสาม วันถึงจะขับถ่ายครั้งหนึ่งนะครับ พอบอมได้ลองสินค้าตัวนี้แค่ซองแรกนะครับ มันทำให้บอมรู้สึกว่า เอ้ย บอมเจอเอ่อของดีเข้าแล้วสิ บอมก็เลยตัดสินใจนะครับ ทำธุรกิจตัวนี้มาตลอดนะครับ ในระยะเวลาปีกว่านะครับ ก็ขอแนะนำตัวนี้ให้กับคนที่มีอาการท้องผูกนะครับ หรือเป็นริดสีดวงนะครับ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายนะครับ แนะนำตัวนี้ให้ ลองให้ทุกคนนะครับ ได้ใช้สินค้าตัวนี้และใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ และจะเห็นผลอย่างชัดเจนแน่นอนของแท้ครับ